เดี๋ยว วันนี้จะมาสอนทำวิธีการทำไม้ไอติมสำรองนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าผมไปซื้อของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มานะครับ ซึ่ง ความแตกต่างนี่ นิดเดียวแค่นั้นเองก็คือไอ้จุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ ซึ่งของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันจะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราลองเทียบไม้ไอติมนะครับ ตำแหน่งตัวนี้ที่มันโค้งๆตัวนี้ที่มันยื่นๆมานี้มันจะไม่ตรงกันนะครับ ซึ่งจะเป็นปัญหาว่าเราจะทำให้เราไม่สามารถก๊อปไม้ไอติมได้นะครับ ก็วันนี้วิธีง่ายๆเลย เริ่มจากการตะไบไอ้ตัวนี้ออกก่อนเลยนะครับ เตรียมเครื่องมือ เดี๋ยวทำไปช้าๆนะครับ เราตะไบจน จนมันเรียบเลยแล้วกันนะครับ ตะไบออกจน มันเสมอกันนะครับ ก็หาตะไบ ไม่ยาก และเดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่แม่เหล็ก หลังจากตะไบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาใส่แม่เหล็ก หลังจากที่เราตะไบเรียบแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้นะ ไม่ต้องเรียบมากก็ได้นะครับ ให้ จับดูแล้วมันต่ำลง เดี๋ยวมันก็จะใช้ได้ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่ยากๆเลย ที่ผมเคยลองผิดลองถูกมาแล้วนะครับ วิธีการก๊อปแม่เหล็ก วิธีการก๊อปแม่เหล็ก ในหนึ่งตัว ผมไม่แน่ใจว่าคันอื่น กุญแจอันอื่น จะมีแม่เหล็กกี่ตัวนะครับ แต่พอดีของผมมีสี่ตัว เราลองเอาแม่เหล็กที่เขาแถมมานะไปดูด อ๋อวิธีการก๊อปนี่เลย จับมันวางขนานกันแบบนี้เลย จับมันวางขนานกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ ขนานกันแบบนี้นะ เราไม่ต้องสนใจเงี่ยงนะครับ ให้มันตรงกันแค่นี้ก็พอแล้ว จับมันคู่ขนานแบบนี้เลยนะ และเราเอาแม่เหล็ก มานะครับ ดูทิศทางมันเนี่ย แม่เหล็กมันจะมีฝั่งบวกฝั่งลบนะครับ จะมีทางทิศเหนือทิศใต้ ต้องระวังให้ดี ทิศทางจะต้องตรงนะครับ จึงจะเปิดได้ ไม่งั้นจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ เราเอาแม่เหล็กมาดูแบบนี้ แสดงว่าทิศทางนี้ถูกต้องแล้ว เอาตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ไปแทนตำแหน่งนี้นะ ยกเข้าไปเลยครับ ปุ๊บ หนึ่งเม็ด แบบนี้ ใส่กดเข้าไปเลยครับ นี่ ใส่แล้วกดเข้าไปแบบนี้ อันนี้ได้แล้ว มาดูตำแหน่งนี้ปุ๊บ อันนี้ไม่ได้ อ่า มันดูด ของผมแม่เหล็ก เป็นแบบนี้นะ ตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งนี้ นี่ มุมนี้ มุมนี้นะครับ มุมนี้นะ มุมนี้ ก็ ยกไปแบบนี้เลยนะครับ ใส่แล้วก็กดเข้าไปเลย นี่ แบบนี้ ตำแหน่งนี้ มันดูดแบบนี้ มันดูดแบบนี้ก็ต้องยกออกแบบนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือรูนี้นะ ตำแหน่งนี้คือรูนี้นะครับ ก็นี่มันดูดแบบนี้นะครับ แม่เหล็กมันดูดแบบนี้ ก็ยกไปทั้งก้อนแบบนี้เลย แล้วก็ไปฝังไว้แบบนี้ ปึ๊บ กดไว้ อ่า เรียบร้อยแล้วก็ตำแหน่งสุดท้าย มันแบบนี้ ตำแหน่งรูนี้ก็คือรูนี้นะครับ ยกไปทางแบบนี้เลย อย่าให้มันพลิกนะครับ ถ้ามันพลิกนี่เรียบร้อยเลย เอ๊ะ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ปิดฝา แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ กุญแจ